การเตรียมตัวก่อนที่จะเริ่มใช้งาน MFA หรือ Multi-Factor Authentication ให้เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ myaccount.microsoft.com แล้วทำการล็อกอินด้วย CMU Account หรือ email @cmu.ac.th หลังจากนั้นในช่อง Security Info ให้กด Update Info จะพบหน้าต่างซึ่งจะให้เรากรอกวิธีการยืนยันตัวตนเพิ่มเติม หากใครที่มีข้อมูลอยู่ในหน้าดังกล่าวแล้ว เช่น เบอร์โทรศัพท์ ให้ตรวจสอบและทำการอัปเดตให้เป็นเบอร์ณปัจจุบัน หรือถ้าใครใช้แอป Authenticator ให้ทำการตรวจสอบว่าสามารถเข้าใช้งานได้หรือไม่ ซึ่งหากใครไม่มีข้อมูลใด ๆ ในหน้าต่างนี้ ให้ทำการกด Add Method ก็จะมีวิธีการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมให้เลือกใช้หลากหลายวิธี แต่ในการยืนยันตัวตนครั้งแรก เราจะแนะนำให้ทุกท่านใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์ก่อน โดยกดเลือกคำว่า Phone แล้วจึงกด Add จะขึ้นหน้าต่างให้เราเพื่อกรอกเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว โดยในช่องแรกให้ค้นหาและเลือกเป็น Thailand บวก 66 และกรอกเป็นเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของเราลงไป และให้เลือกเป็น Text me a code เพื่อรับรหัสยืนยันผ่านทาง SMS แล้วจึงกด Next รหัสจะส่งไปที่ข้อความของเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ทำการแจ้งไปข้างต้น ให้นำรหัสดังกล่าวมากรอกในช่องแล้วกด Next หลังจากนั้นรอสักครู่ เมื่อระบบประมวลผลความถูกต้องแล้วก็ถือว่าเป็นการเสร็จ เบอร์โทรศัพท์ของเราก็จะขึ้นในหน้าต่างของ Security Info ซึ่งเบอร์นี้ก็จะถูกใช้ในการรับรหัสเพื่อยืนยันตัวตนอีกชั้นหนึ่งเมื่อ MFA ได้เปิดใช้งาน